มันแน่นอนอยู่แล้วเจ็ดเนี่ยหมดเนี่ย
แม่นบ่
โอ้ย
มันใจเป็นบ่ปู
ล้านเปอร์เซ็นต์
ยังก็
ล้านเปอร์เซ็นต์เจ็ด
เจ็ดน่ะ
หลักสิบบน
คือมันใจแท้เจ็ดหลักสิบบนปูวาครับผมเนาะล้านเปอร์เซ็นต์ปูวาครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ครับผมเนาะ หลังจากเดินทางมาจากเที่ยวครับผมเนาะไปธุระที่กรุงเทพ มื้อนี้ครับวันที่7มีนาคม2566ครับ จะมาตามเลขปู38ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ เพราะว่า FC ทางช่องขอมาหลายครับผมให้ผมมาตามเลขปู่38ให้หน่อยครับผม มาครบบนงวดที่แล้ว เข้าที่07ครับแต่ไม่เข้า3ตัวมีบปู
บอกเขาทำตัว
<laughs> ครับผมปู
นี่บน มวยขาดไปแล้ว
เซปู อันใดปู
สิบมันเห
อธิบายหน่อยครับผมอธิบายให้ฟังหน่อย
ลักสิบบน ลักสิบบนนี่
หลักสิบบน งวดนี้
มัน มีสามสูตรอยู่นี่
มี3สูตร
นี่ดินี่มันก็ศูนย์ นี่ก็ศูนย์เจ็ด
ออก อ๋อ หลักสิบบนที่ปู
นี่ตลอดเลย
ครับผมปู
เจ็ดตัวเดียวมันเน้นเน้น
งวดนี้7ตัวเดียว หลักสิบบน
นี่
อ๋อหลักสิบบนปูวาครับผมงวดนี้
นี่ดิ
7ตัวเดียว อันนี้ปูอันนี้สูตรเก่าหรือสูตรใหม่ปูนี่
อันนี้มาเบิ่งอยู่นี่ละนำกันอยู่นี่ละสมกันอยู่นี่ละ
นะปู สมกันอยู่ที่ปู
เอามาสมกันอยู่นี่ละ
เอา หลักสิบบนครับผมเนาะ ได้0กับ5ครับผมออก05ครับ อันนี้ได้4กับหานะปูเนาะชนที่หาครับผม อันนี้ได้9กับ4ครับผมอันนี้ได้3กับ4อันนี้3กับ4ออก9 4ครับ9กับ4ครับอันนี้6กับ7 6กับ7ออก9 6ครับ1กับ6สูตรนี้ได้9กับ0สูตรนี้ได้8กับ9ออก1 9 1กับ6อันนี้0กับ1 0กับ1ออก1 1ครับ1กับ6อันนี้ได้7กับ8 7กับ8ออก1 7ครับ สูตรแรกได้5กับ0สูตรที่2ได้4กับ5สูตรที่3ได้1กับ2ออก5 2ครับ สูตรอันนี้ได้2กับ7อันนี้ได้2กับ3อันนี้ได้2กับ3ออก7 3อันนี้ได้0กับ5อันนี้ได้0กับ1อันนี้ได้0กับ6กับ7ออก0 7เพราะว่าครับผมเนาะ มี3สูตรครับอันนี้ได้0กับ5 0กับ1 6กับ7ครับ อันนี้ได้7กับ2อันนี้ได้7กับ8อันนี้ได้5กับ6ออกตัวได้ปู <laughs>
แน่นอนเจ็ดได้ลักทิพย์ได้
7ติปู
เจ็ด
7กับไม่ติปู
เจ็ด
7 5ครับปูเนาะ
7 5 7 6 7 8ไปสันเดียว
ครับผม
มันส่งถึงอีกแล้วยุ่นก็ได้
แม่นบอกครับผมปู
นี่คืออยู่นี่ มันทั้งบนทั้งล่างมัน7
ถึก
0 0 7ปูก็ยังว่าอยู่ ออกมา <laughs>
<laughs> ปูให้อยู่อัน
โอ้ย
70ล่างน่ะปูให้บ่ให้
นั่นแหละตัวมันกันตัวนี้พัน07ตัวนี้70ก็ยังว่ามันเข้ากันอยู่
ครับผม
นี่งวดนี่มา 7 6กับ7ดิ
วันนี้ 6กับ7อันนี้ได้
ไอ้เจ็ดตัวเดียวนี่
7กับ2
นี่เจ็ด
7กับ8 5กับ6 อ๋อ
นั่นเดียว
งวดนี้ครับผมเนาะปูวาครับ ชน7ครับปูเนาะ7กันหลายสุดครับผมงวดนี้ครับ
หลายสูตรเจ็ด
เป็นมาปู
เนี่ยหลายสูตรนี่
แล้วปู มาครบบนเนี่ย7ตัว
โอ้ยบ่ครบเลยบ่
<laughs> งวดที่แล้วมา2ตัวครับผมเนาะ
สองตัว
ครับผม
โอ้ยบ่ครบ
บครบบนครับผมงวดที่แล้วมาแค่2ตัวครับไม่มี 9นะครับนะปูเนาะ
มาสองตัว บ่เก่า
คันมีเก่ากันเป็น 907 ครับผม
เก่าปูว่าเก่ามาลางเนาะปูกับบ่เก่า
<laughs>
ปูเก่ามาลางเนี่ย
แล้วปูถามเนี่ยถือว่าปู7007เนี่ย
คือแล้วเนาะ
ถือที่ปูอ๋อครับผมถืออยู่ครับผมปูเนาะ นี่ครับแล้วปูบ่นี่ล่างเนี่ยปูบ่นี่
ล่างก็6กับ7นี่แล้วก็6 9 7 9เนี่ยล่างมีสองคู่เท่านั้นแล้ว
6979
เนี่ยเท่านั้นมันมาทั้งบนทั้งล่างอยู่คือเก่าเนี่ย
6979ล่าง บน75 76ที่ปู นี่ครับตำราพานรวยครับผมเนาะ
โอ้ยหลายนี่มันจะสูตร
ยังปูสูตรนี่
หลักร้อย
หลักร้อย สูตรหลักร้อย สูตรหลักร้อยครับผมพี่น้อง
นี่มันมาเก่าหลักร้อยมัน
ครับผม งวดนี้
นี่หลักร้อย
098อันนึงได้789ที่ปู
นี่789มันก็ได้
789
นี่789ก็ก่อน
สูตรหลักร้อยครับผม789หลักร้อย
มันสิมาเจ็ดบ่เจ็ดหลักร้อยอีกบ่774บ่
<laughs> ยังปู774
บนเนี่ยล่ะ
บน
ปูว่ามันรูดเอาเจ็ดเลยแหละล่ะ
เอามันเสปูซีป่ะนี่เขาเห็นซีสูตร
บ่มีแล้วมันยังมีมือหลายสูตรอยู่
ครับผม <laughs>
774หรือว่านี่ล่ะ
แม่นบ่ปู จะเบิ่นหนาเบิ่นหลังนี่บ่ปูเหล็ก
มันแน่นอนอยู่แล้วเจ็ดเนี่ยหมดเนี่ย
แม่นบ่
โอ้ย
มันใจเป็นบ่ปู
ล้านเปอร์เซ็นต์
ยังก็
ล้านเปอร์เซ็นต์เจ็ด
7น่ะ
ลักที่บน
คือมันใจแท้7หลักสิบบนปูวาครับผมเนาะล้านเปอร์เซ็นต์ปูวาครับ แล้วปูเป็นล่างเนี่ยปูมันนี่สูตรล่างนี่บ่
ล่างมันก็หลายสูตร ตัวนี้ก็ล่างคือกัน
ครับผม
7 5 5 0ลักที่มัน
ครับ
1 5 7 0
6 4
6 4 0 8 1 4 5 8 7 นี่มันมากลับ
0 8 4 4 7 มากับ
9 2 8 0 5 5ตัวนี้ก็กลับอีกเลย7 3
2 มากลับ ครับผมครับ
9 9
99งวดนี้
7 9
<laughs> 79ที่ปู งวดที่แล้วผมซื้อหลายเป็นปู79ที่แล้วนี่
นั่นแหละ
งวดที่แล้วผมซื้อเยอะมากครับผมเนาะ 7997ครับ
ปู เอาสองตัวลอตเตอรี่เลย6 9 7 9เท่านั้นพอ
นั่นมาปูลอตเตอรี่6979
เท่านั้นแหละ
เท่านั้นพ่อ
อ๋อ
ครับผม ลางปูว่า6979ครับผมเนาะ
เท่านั้นเนี่ย เท่านั้นแหละ
ก็มันใจเจ็ดแต่ปูหลักสิบบนที่ปูเจ็ดปู
นี่กันนี่ก็ได้ เจ็ด
เจ็ดหลักสิบบนที่ปู
ล่าง นี่ก็ทิพคือกันแน่เจ็ด
ว้าคือมันใจแท้เจ็ด
ทั้งล่างทั้งบนนี่แหละเจ็ดเก้ามันตัวมันกันอยู่นี่
ครับผม
เพิ่นก็เจ็ดอีกมันเจ็ดหลายห้างอีหลีมันยัง
ครับ
ทิพล่างทิพล่างอีกเจ็ดอีก นู่นมึงยัง
ครับผมปู
<laughs> นี่ทุกคนละสูตรเฮียงง้อมากเข้ากันจังซี่แหละ6 7จังซี่แหละนี่
ครับ
เป็นบน จังซี่แหละนี่
ในปูเบิ้งในปูที่ว่า มาครบบนเก็บตัวนะ
โอ้
<laughs> เฮ็ดดูปู
นี่แหละอันนี้ก็ได้สามตัวมาตัวนี่ก็ได้
สามตัวมาตัว
สุดปัดนี่ก็ได้
วันนี้5 6 7ติปู
นี่ดิ
อ๋อ ลายสูตรแห้งครับผมเนาะตาลายแหละครับผม
นี่ สี่
ลายสูตรแห้งครับ
4 5 6
4 5 6 งวดนี้
ปูมันใจหกแล้ว
มั่นใจ6
ล่างเด่น
ลาง ลางครับผมเนาะ
มาตัวนึงแค่ได้อยู่นี่ได้คู่งวดได้
ครับผมปู
เลขเก้านั่นเห็นบ่
เลขเก้า
นั่นเห็นบ่เจ็ด นั่นสาม
ครับผม
สามเนี่ยมาตัวนึงอยู่ไหน นี่หกแล้วมาบัด
6ที่ปู
6 9ล่าง
69ล่าง69 79ที่ปู
เท่านั้นแล้ว
69 79ปูวาครับผมเนาะ บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ
เขียนเอาเลยเขียนเอาเลย เขียนเอาเลย นี่เท่านั้นละ
เขียนให้ในปูไล่มือปูงามปู
เฮ้ยบ่เขียนบ่งาม
ฮะเอาไล่มือปูนี่ละไม่ยังขังครับผมปู
เขียนเลขบ่งามแบบบ่
กูไปยังปูเอาล่องเมืองปูครับยังขังไล่มือปู ไล่มือผมบ่ขังเมื่อกี้ผมเขียน70ล่างออก07บนเนาะปู เอาให้ปูเขียนให้ครับผมเนาะ
โอ้ล่างปูก็เอานี่แหละ
บนปูบน
บ่เอาล่างล่างล่างเด้อ
ล่างที่ปู
6 6 9
69เอาวันนี้ครับผม
7 9
79
นี่เด้อมีตัวนี้ล่าง
ล่างครับผม
ล่องมากกับตัว6 8เท่านั้น
68ล่องมากกับ68ครับผมเนาะ
นี่สามตัวล่าง
ล่างที่ปูบนเหมือนปู
บนนี่ก็นี่แหละ
ครับ
ปูก็ซื้อเอาบนนี่ก็ปูก็มาเก็ตนี่เก็ตอย่างเดียวเลย
นั่นมาปู7 อย่างเดียวบน
เก็ ตอย่างเดียวบน มัก 71บ่
ครับผม
71
เอาลายมือปูกับผมเนาะคอยขังครับ
74นี่ก็มักตัว
เอาครับผม
75
75
เอาไปหลายเถอะบ่ 75
ปักหลักสิบนะครับเนาะ
เจ็ดอย่างเดียวเลย
7 ครับผม
บ่ไปตัวอื่นเลย75 สงสัยอยู่เจ็ดเก่าอยู่นำกันอยู่แล้วนี่ก็ได้
<laughs> 79บนล่างเนี่ยปู
นั่นแล้ว
เอาครับผมเนาะนี่ครับผม
พ่อพ่อบนเนี่ย
อันนี้กลับบ่ปูนี่
บ่
บ่กลับหลักสิบเลย
หลักสิบอย่างเดียว
7หลักสิบบน
อย่างเดียว
โอ้ครับผมนี่ครับลายมือปูครับผมเนาะปูวาครับผม7หลักสิบบนครับนี่ครับอันนี้ล่างนะครับเนาะอันนี้บนฟังนี่บนครับผมลายมือปูครับยิ่งขังครับผมล่างบนนี่ครับแล้วปูทำเนี่ยในซีคูนี่ครับผมปูมักตัวอะไรกับมูครับผมปูในซีคูนี่
โอ้เรียกบนบ่
ครับผมปูบนกับล่างไหม
ปูมักเจ็ดทีอยู่ด้วย
74ดิปู
เจ็ดเก้าเท่านั้น
74 79ล่างเนี่ยปูมัก3คูเลยบ่
ล่างห่วยมักอยู่แล้ว68นี่
ฮะ
โอ้หกนี่นั่น
69
เก้านี่เด้อมักกโม69
69ครับผมเนาะ
เท่านี้แหละเนี่ยมัก
ครับผมปูนี่ครับผมเนาะบนครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ล่างครับผมเด้อบน7 1 7 4 7 5 7 9ตรงๆครับผมไม่กลับปักหลัก10ที่7ครับผมหลัก10บนปูวา7ครับส่วนล่างครับผมเนาะ6 9 7 9 6 8ครับเน้นที่69ล่างเน้นที่74แล้วก็79บนครับนี่ครับ79ครับผมเนาะบนล่างครับผม79บนล่างครับผมเด้องวดนี้วันที่ 16/4/66ครับผม
นี่แหละ
ได้ปู
บนนี่แต่ถูกถือเด่นแม่ชุดปัด
มันบ่ปู
มุ่นบ่มีนี้ก็บ่ถือมันนี่
อ๋อ
นี่เด็กนี่เนี่ยก็มา6กับ7คือเก่าอยู่
ครับผม
มึงยังนี่เบิ่งนะหั่น7นี่มามันมีตัวอยู่แล้วบน7
ครับผมปู
คือกันเลย7นี่มึงหันนี่ก็5เห็นบ่
ครับ
1นี่ชุดปัดคือกัน
ครับผม
6กับ7แท้ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นว่าปู
นี่6กับ7ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ว่า7ตัวเดียวเหลือปูมัก
7ตัวเดียวที่ปู
เนี่ยตัวนี้คือ7อีกเลย
ป้าผม
นี่เบิ่งยังหั่นนะบนอย่างเดียวนี่
ครับ
7ตัวเดียวมึงยังหั่น
<laughs> เอาครับผมเนาะ
นั่นเดียวนี่
แคปหน้าจอครับผมตามนี้ครับผมกับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผม
หน่วยล่างนี่ก็วัดคือเก่า2 0หน่วยล่าง9ว่าหั่น